วิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้กับเฮงบอลเต็งนะครับประจำวันเสาร์ที่ 29 ตุลาคม พุทธศักราช 2565 ครับวันนี้มีฟุตบอลลงเตะอยู่เยอะเลยครับหลากหลายลีกเลยครับวันนี้ในหน้าช่อง YouTube เฮงคัด 5 คู่จาก 5 ลีกดังทางฝั่งยุโรปมาฝากคุณผู้ชมทุกท่านนะครับก็พรีเมียร์ลีกอังกฤษ 1 คู่ครับเป็นคู่ระหว่างเลสเตอร์ซิตี้ครับเปิดรังต้อนรับการมาเยือนของรองจ่าฝูงอย่างเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ คู่นี้คิกออฟเวลา 6:30 ครับ ถัดมาครับในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันครับก็ เห็นแล้วคู่ระหว่างบาเยิร์นมิวนิคครับรองจ่าฝูงครับเปิดรังต้อนรับการมาเยือนของไมนซ์05ครับคู่นี้คิกออฟเวลา 2 ทุ่มครึ่งครับ มาต่อกันที่คู่ที่3ครับในศึกกันโชซีรีอาอิตาลีครับ คิกออฟเวลา 2 ทุ่มตรงครับเฮงมองไปที่คู่ระหว่าง จ่าฝูงนาโปลีครับที่ฟอร์มกำลังร้อนแรงครับเปิดรังต้อนรับการมาเยือนของซัสเซาโล่นะครับ และคู่ที่4ของวันนี้ครับเฮงให้เป็นทรรศนะ VIP นะครับในศึกลาลิก้าสเปนครับคู่ระหว่างบาเลนเซียครับเปิดรังต้อนรับการมาเยือนของรองจ่าฝูงอย่างบาร์เซโลนาครับที่เวลาตี 2ตรงครับและคู่ สุดท้ายครับ ในศึกลีกเอิงฝรั่งเศสครับเฮงเลือกคู่ระหว่างปารีสแซงต์แชร์แมงครับเปิดรังต้อนรับการมาเยือนของทรัวครับคิกออฟเวลา 4 ทุ่มตรงครับ ก็ในส่วนของทรรศนะคู่อื่นๆทีเด็ดคู่อื่นๆหรือว่าทรรศนะ VIP ครับก็สามารถมาติดตามเฮงต่อได้ที่ LINE @เฮง789หรือว่าสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยนะครับสำหรับสมาชิกท่านใดที่ยังไม่เป็นสมาชิก VIP ของเฮงครับก็สามารถไปพูดคุยกันต่อใน LINE ได้เลยนะครับ ก็ในส่วนของรายละเอียดแต่ละคู่วันนี้ครับจะเป็นยังไงก็ไปรับชมและรับฟังกันต่อได้เลยครับ วิเคราะห์บอลคู่แรกของเฮงวันนี้ครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเพียงเวลา 6:30 ครับคู่ระหว่างเลสเตอร์ซิตี้ครับเปิดวอลเกอร์สเตเดียมครับต้อนรับการมาเยือนของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ ราคาแฮนดิแคปเอเชียวันนี้ครับเปิดมาให้ทางฝั่ง แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับบังคับต้องยิงอย่างต่ำ2ประตูครับ มาดูในส่วนของ ตารางคะแนนวันนี้ครับตารางคะแนนตอนนี้ครับเลสเตอร์ซิตี้ครับตอนนี้อยู่อันดับ17ของตารางครับ แข่งมาแล้ว12นัดครับชนะ3เสมอ2และแพ้7ครับได้21ประตูเสีย24ประตูครับตอนนี้อยู่อันดับ17ของตารางครับ เกมเหย้าของเลสเตอร์ซิตี้ครับดูครึ่งครึ่งกลางๆนะครับแข่งมาแล้ว6นัดครับชนะ2เสมอ2แพ้2ครับได้9ประตูเสีย5ประตูนะครับ ส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับรองจ่าฝูงครับมีอยู่26แต้มครับแข่งมาแล้ว11นัด ชนะ8เสมอ2แพ้1ครับได้36ประตูเสีย11ประตูครับเกมเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้ฤดูกาลนี้ก็ ครึ่งครึ่งกลางๆครับไม่ได้ไปค่อนข้างดีสักเท่าไหร่ครับ5นัดเก็บชัยได้2เสมอ2และแพ้1ครับได้9ประตูเสีย5ประตูนะครับ มาดูผลงานการพบกันครับ 10 นัดหลังสุดที่พบกันมาเลสเตอร์ซิตี้เก็บชัยเหนือแมนซิตี้ได้ 3 นัดครับเสมอ 1 และแพ้ต่อแมนซิตี้ 6 นัดครับ ก็ นัดล่าสุดครับเล่นในรังครับก็พ่ายต่อเลสเตอร์ซิตี้ไป0-1ครับ นัดก่อนหน้านั้นเมื่อปีที่แล้วครับเล่นในรังก็พ่ายต่อเลสเตอร์ซิตี้แมนเชสเตอร์ซิตี้0-2นะครับก็ อัตราชนะอยู่ที่ 30% ครับชนะราคา 50% และอัตราเกมสูงอยู่ที่ 30% ครับ มาดูในส่วนของผลการแข่งขันที่ผ่านมาของทั้งคู่ครับเจ้าบ้านเลสเตอร์ซิตี้ครับ10 นัดหลังสุดของพวกเขาครับชนะ3เสมอ2และแพ้5ครับ เกมในรังครับ4นัดหลังสุดนะครับก็เก็บชัยได้2ครับแล้วก็แพ้1เสมอ1นะครับก็อัตราชนะอยู่ที่ 30% ครับชนะราคา 40% และอัตราเกมสูงที่ 50% นะครับก็ ส่วนใหญ่นะครับเล่นกับทีมใหญ่ๆก็ สู้ไม่ได้ครับสู้ไม่ได้เลยเล่นกับทีมใหญ่เจอแมนยูก็แพ้ต่อแมนยูครับเจอสเปอร์ก็แพ้ต่อสเปอร์ครับ ก็ส่วนใหญ่เจอทีมเล็กๆจะพอสู้ได้ครับเลสเตอร์ซิตี้ ส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ10 นัดหลังสุดครับชนะ7เสมอ2และแพ้แค่1นัดเท่านั้นนะครับ นัดล่าสุดครับในศึก UCL ครับก็เข้ารอบแล้วครับก็เล่นทรงๆ ก็เสมอกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ไปครับ0-0ครับเกมนั้นจืดชืดเลยทีเดียวครับ ริยัสมาเรสยิงจุดโทษไม่เข้าด้วยครับนัดนั้นน่าเสียดายจริงๆครับ ส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้เกมนอกบ้านในพรีเมียร์ลีกครับ นัดล่าสุดครับไปเยือนลิเวอร์พูลก็พ่ายต่อลิเวอร์พูลมาครับส่วนนัดก่อนหน้านั้นไปเยือนวูฟแฮมตันครับก็ถล่มวูฟแฮมตันมาถึง0-3เลยทีเดียว เปรียบเทียบผลบอล10 นัดล่าสุดของทั้งคู่ครับเลสเตอร์ซิตี้ได้16เสีย16ผลต่างประตู0ครับส่วนแมนซิตี้ครับได้27เสีย6ผลต่างประตู21ลูกครับ มาดูในส่วนของราคาแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังครับราคาเปิดมาลูกครึ่งควบ2แบบนี้เลสเตอร์ซิตี้กินราคา3นัดเสีย2นัดจาก5นัดหลังสุดครับส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับก็กินราคา3นัดเสีย2นัดจาก5นัดหลังสุดเช่นเดียวกันนะครับ สูงต่ำคู่นี้เปิดมาที่3ลูกครึ่งครับ แมนซิตี้ครับสูง2นัดต่ำ3นัดนะครับ ส่วนเลสเตอร์ซิตี้ราคานี้ยังไม่เคยมีมานะครับ มาดูในส่วนของรายชื่อตัวผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามวันนี้นะครับ ทั้งฝั่งเลสเตอร์ซิตี้วันนี้ครับน่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 ครับหน้าเป้าน่าจะใช้ แพทริกดาก้าครับหรือว่าวันนี้ถ้าเจมี่วาร์ดี้ ฟิตเต็มร้อยครับก็น่าจะลงสนามเป็นตัวจริงนะครับส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ วันนี้ครับแอร์ลิงฮาแลนด์ฟิลโฟเดนและเบรโรซิวา3ประสานแนวรุกก็น่าจะอยู่กันครบนะครับ ก็ถ้าให้เฮงวิเคราะห์จากคู่นี้ครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับตอนนี้ กลับสู่เส้นทางแห่งชัยชนะอีกครั้งครับ เพราะว่ากลับมาเล่นใน พรีเมียร์ลีกอังกฤษแล้วนะครับ น่าจะเก็บชัยเหนือเลสเตอร์ซิตี้ไปได้ไม่ยากครับน่าจะถล่มเลสเตอร์ซิตี้ได้ด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าเลสเตอร์ซิตี้ฤดูกาลนี้ ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ครับ <coughs> ส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับไม่เสียประตูจากเกมเยือนในลีกแล้วนะครับใน นัดล่าสุดนะครับนัดล่าสุดครับโดน ลิเวอร์พูลครับก็ถือว่าเจอทีมใหญ่ก็ ไม่เกรงกลัวสักเท่าไหร่ครับ ส่วนคู่นี้ครับเฮงมองว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ยิงอย่างต่ำ3ประตูอย่างแน่นอนครับคู่แรกวันนี้พิเคราะห์ไปที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ ต่อกันที่คู่ที่2ในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันครับที่เอาเวลา 2 ทุ่มครึ่งครับคู่ระหว่างบาเยิร์นมิวนิคครับเปิดอาริอันส์อารีนาต้อนรับการมาเยือนของไมนซ์05ครับ ราคาแฮนดิแคปเอเชียวันนี้ครับเปิดมาให้ทางฝั่งบาเยิร์นมิวนิคครับต้องยิงอย่างต่ำ2ประตูถึงจะยิ้มนะครับ มาดูในส่วนของตารางคะแนนตอนนี้ครับบาเยิร์นมิวนิคตอนนี้อยู่อันดับ2ของตารางนะครับมีอยู่22แต้มครับแข่งมาแล้ว11นัดชนะ6เสมอ4แพ้1ครับ ได้32เสีย8ลูกครับส่วนเกมเหย้าของบาเยิร์นมิวนิคครับยังไม่แพ้ใครเลยครับ5นัดหลังสุดนะครับก็ชนะ3เสมอ2ครับได้14ประตูเสีย3ประตูนะครับ มาดูทางฝั่งผู้มาเยือนอย่างไมนซ์05ครับตอนนี้อยู่อันดับ6ของตารางมีอยู่18แต้มครับแข่ง11นัดเท่ากันครับชนะ5เสมอ3และแพ้3ครับได้16ประตูเสีย13ประตูครับ ส่วนเกมเยือนของไมนซ์05ครับก็ถือว่าทำได้ดีเลยนะครับเกมเยือนของพวกเขา6นัดครับเก็บชัยได้4ไม่เสมอใครเลยและแพ้2นัดครับ ได้9ประตูเสีย8ประตูครับ มาดูในส่วนของผลงานการพบกัน10นัดหลังสุดของคู่นี้ที่พบกันมาครับ บาเยิร์นมิวนิคครับเก็บชัยเหนือไมนซ์05ได้8นัดครับและแพ้ต่อไมนซ์05แค่2นัดเท่านั้นครับก็คือ นัดล่าสุดครับและนัดก่อนปิดฤดูกาลเมื่อปีที่แล้วนะครับ เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาครับ ก็พ่ายต่อไมนซ์05ครับไปด้วยสกอร์3-1ครับในศึก บุนเดสลีกาเยอรมันนี่แหละครับ ก็อัตราชนะของบาเยิร์นมิวนิค ที่พบกับไมนซ์05อยู่ที่ 80% ครับชนะราคา 50% และอัตราเกมสูงอยู่ที่ 60% ครับ มาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของทั้งคู่ครับ เริ่มกันที่เจ้าบ้านอย่างบาเยิร์นมิวนิคครับ10นัดหลังสุดของพวกเขาชนะ8เสมอ1และแพ้1ครับ นัดล่าสุดก็เพิ่งไปถล่มบาร์เซโลน่ามาครับถึง0-3เลยครับถือว่านัดนั้นบาร์ซ่าสู้ไม่ได้เลยครับ อัตราชนะของบาเยิร์นมิวนิค10นัดหลังสุดอยู่ที่ 80% ครับชนะราคา 70% และอัตราเกมสูงอยู่ที่ 60% นะครับ ส่วนไมนซ์05ผู้มาเยือนครับ10นัดหลังสุดของพวกเขาชนะ4เสมอ2และแพ้4ครับ อัตราชนะอยู่ที่ 40% ชนะราคา 50% และอัตราเกมสูงอยู่ที่ 50% ครับ นัดล่าสุดเพิ่งเปิดรังครับถล่มโคโลนไปถึง5-0เลยทีเดียวครับยิงเยอะจริงๆครับสำหรับไมนซ์05นัดล่าสุดครับ เปรียบเทียบผลบอล10 นัดล่าสุดของทั้งคู่ครับบาเยิร์นมิวนิกได้ 32 เสีย 7 ผลต่างประตู 25 ลูกครับส่วนไมนซ์05ครับได้ 17 เสีย 16 ผลต่างประตู 1 ลูกครับ มาดูในส่วนของราคาแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังครับราคาเปิดมาลูกครึ่งครบ2แบบนี้บาเยิร์นมิวนิกกินราคา 4 นัดเสีย 1 นัดจาก 5 นัดหลังสุดครับ ส่วนไมนซ์05ก็เช่นเดียวกันครับกินราคา 4 นัดเสีย 1 นัดจาก 5 นัดหลังสุดนะครับสูงต่ำคู่นี้เปิดมาที่ 3 ลูกครึ่งครับ บาเยิร์นมิวนิกสูง 3 นัดต่ำ2 นัดครับส่วนไมนซ์05สูง 3 นัดต่ำ2 นัดเช่นเดียวกันนะครับ มาดูในส่วนของรายชื่อตัวผู้เล่นคร่าวๆวันนี้ครับ ก็บาเยิร์นมิวนิก3ประสานแนวรุกก็น่าจะอยู่เหมือนเดิมครับ ชูโปโมติงครับซาดิโอมาเน่และเกรนบี้นะครับ แต่เลรอยซาเน่ก็ไม่แน่ใจว่าจะลงสนามได้หรือเปล่านะครับเพราะมีอาการบาดเจ็บอยู่ส่วนไมนซ์05ครับ ผู้เล่นเด่นๆก็มีคาริมโอนิซิโวครับและมีมาครัสอินกวาเซนนะครับ ในส่วนของทรรศนะคู่นี้ครับเฮงมองว่าเจ้าถิ่นบาเยิร์นมิวนิคครับจะเก็บชัยจากไมนซ์05ได้อย่างแน่นอนครับแต่ เฮงมองว่าพวกเขาน่าจะเหนื่อยกับ UCL ครับ UCL ที่เพิ่งเตะไปครับที่ไปเยือนบาร์เซโลนาถึงสเปนเลยนะครับนัดนี้กลับมาเล่นในรังอาริอันส์อารีนาที่เยอรมันครับพบกับไมนซ์05และไมนซ์05ฤดูกาลนี้พวกเขาก็ ไม่ได้ย่ำแย่นะครับก็เอาเรื่องอยู่พอสมควรนะครับนัดนี้เฮงมองว่าบาเยิร์นมิวนิกชนะครับแต่ไม่ชนะ ราคาแฮนดิแคปครับน่าจะเฉือนเอาชนะ2-1หรือว่า3-2ครับคาดว่าไมนซ์05ไม่แพ้ราคาวันนี้ครับขอเลือกรองไปที่ไมนซ์05ครับ วิเคราะห์บอลคู่ที่3ของเฮงวันนี้ครับในศึกกันโชเซเรียอาอิตาลีครับเฮงเลือกคู่เช้าสุดเลยครับคู่ระหว่างจ่าฝูงนาโปลีครับ เปิดรังต้อนรับการมาเยือนของซันเซาโลทีมอันดับ9ของตารางครับ วันนี้ครับนาโปลีครับต้องบังคับชนะยิงอย่างต่ำ2ประตูนะครับ มาดูในส่วนของตารางคะแนนตอนนี้ครับนาโปลีเป็นจ่าฝูงของเซเรียอาอิตาลีนะครับแข่งมาได้11นัดครับชนะ9เสมอ2และยังไม่แพ้ใครเลยนะครับ ได้26ประตูเสีย9ประตูครับเกมย่อของนาโปลีครับ5นัดครับชนะ4เสมอ1และไม่แพ้ใครเลยเช่นเดียวกันนะครับ ได้12ประตูเสีย4ประตูครับ ส่วนซันเซาโลครับอยู่อันดับ9ของตารางมีอยู่15แต้มครับ11นัดครับชนะ4เสมอ3และแพ้4ครับได้14ประตูเสีย13ประตูครับ เกมเยือนของซันเซาโลครับ5นัดครับชนะ1เสมอ2และแพ้2ครับได้4ประตูเสีย7ประตูครับ เกมเยือนไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับสำหรับซันเซาโลครับ มาดูผลงานการพบกันครับ10นัดหลังสุดที่พบกันมาครับนาโปลีเก็บชัยเหนือซันเซาโลได้5นัดครับเสมอ4และแพ้ต่อซันเซาโล1นัดนะครับ นัดล่าสุดครับนาโปลีเล่นในรังครับก็ถล่มซันเซาโลไปถึง6-1เลยทีเดียวนะครับอัตราชนะอยู่ที่ 50% ชนะราคา 40% และอัตราเกมสูงอยู่ที่ 30% ครับ มาดูผลงานการแข่งขันที่ผ่านมาของทั้งคู่ครับเริ่มกันที่เจ้าบ้านอย่างนาโปลีครับ นาโปลีฟอร์มสวยหรูครับ10 นัดหลังสุดครับเก็บชัยได้ทุกนัดครับไม่เสมอไม่แพ้ใครเลยครับอัตราชนะ 100% ครับ กินราคาสูงถึง 80% ครับคือเสียแค่2นัดเท่านั้นครับจาก10นัดหลังสุดครับ อัตราเกมสูงอยู่ที่ 70% ครับ นัดล่าสุดในศึก UCL ครับก็ถล่มกลาสโกเรนเจอร์ไปถึง3-0เลยทีเดียวครับ สำหรับซันเซาโลครับ10นัดหลังสุดของพวกเขาชนะ4เสมอ3และแพ้3ครับ นัดล่าสุดครับก็เฉือนเอาชนะเวโรนามาได้ครับด้วยสกอร์2-1นะครับอัตราชนะที่ 40% ชนะราคา 50% และอัตราเกมสูงที่ 50% นะครับ เปรียบเทียบผลบอล10นัดล่าสุดของทั้งคู่ครับนาโปลีได้30เสีย8ผลต่างประตู22ลูกครับส่วนซันเซาโลครับได้14เสีย10ผลต่างประตู4ลูกครับ มาดูในส่วนของราคา แฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังครับราคาเปิดมาลูกครึ่งแบบนี้นาโปลีกินราคา1นัดเสีย4นัดจาก5นัดหลังสุดครับส่วนซันเซาโลครับ กินราคา2นัดเสีย3นัดจาก5นัดหลังสุดครับ สูงต่ำคู่นี้เปิดมาที่3ลูกครับนาโปลีสูง3นัดเจ้า1นัดต่ำ1นัดครับส่วนซัสเซาโลครับสูง4นัดเจ้า1นัดนะครับ มาดูในส่วนของรายชื่อตัวผู้เล่นคร่าวๆที่คาดว่าจะลงสนามวันนี้นะครับทางฝั่ง นาโปลีก็มีผู้เล่นบาดเจ็บรายเก่าอยู่2รายครับก็เป็นผู้รักษาประตูและเป็นกองหลังนะครับไม่ได้มีผลต่อเกมรุกนะครับส่วนซันโซโลครับ มีบาดเจ็บอยู่2รายครับเป็น ตัวกองหน้าครับและก็กองหลังอยู่1รายครับรวมเป็น3รายนะครับ นาโปลีวันนี้ครับน่าจะเปิดเกมรุกอยู่พอสมควรครับราคาเปิดมาลูกครึ่งแบบนี้มองว่านาโปลีเก็บชัยได้อย่างแน่นอนครับ สามประสานแนวรุกวันนี้ครับก็ลาสปาโดลี่ครับโปลาติโนและซิเมโอเน่ครับส่วนซันเซาโลครับหน้าเป้าวันนี้ก็น่าจะใช้เป็นอาเดราพินามอนตินะครับ สำหรับคู่ที่3ของเฮงวันนี้นะครับในศึกกันโชเซเรียอาอิตาลีเฮงมองว่านาโปลี ยิงประตูและเก็บชัย ได้อย่างแน่นอนครับไม่น่ายากครับนัดนี้เล่นในรังด้วยนัดที่แล้วก็เล่นในรังครับในศึก UCL ครับไม่ได้ไปไหนเลยเล่นในรังอย่างเดียวสบายอยู่แล้วครับนาโปลีวันนี้ยิงเกิน2ประตูอย่างแน่นอนครับมองไปที่เจ้าถิ่นนาโปลีครับ สำหรับคู่ที่4ของเฮงวันนี้ครับเฮงมองไปที่ศึกลาลิกาสเปนครับคู่ระหว่าง บาเลนเซียครับเปิดรังต้อนรับการมาเยือนของบาร์เซโลนาคิกออฟเวลาตี 2ตรงนะครับ ในส่วนของทรรศนะคู่นี้ครับก็สามารถมาติดตาม เฮงต่อได้ครับที่ LINE @เฮง789หรือว่าสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอตอนนี้ได้เลยนะครับทรรศนะตัวนี้เป็นตัว VIP นะครับก็มาดูว่าเฮงมองไปในทิศทางไหนครับหรือว่าอยากทราบทีเด็ดคู่อื่นๆใดๆครับสำหรับสมาชิก VIP ของเฮงครับก็สอบถามเฮงได้ตลอดเลยนะครับ คู่ที่ 5 ของเฮงวันนี้ครับในศึกลีกเอิงฝรั่งเศสครับคู่สุดท้ายแล้วครับที่เวลา 4 ทุ่มตรงครับ คู่ระหว่างปารีสแซงต์แชร์แมงครับเปิดรังต้อนรับการมาเยือนของทรัวครับ สำหรับราคาวันนี้ครับบังคับให้ปารีสแซงต์แชร์แมงครับต้องยิงอย่างต่ำ3ประตูครับถึงจะยิ้มนะครับถ้า4ประตูนี้ยิ้มแฉ่งเลยครับ มาดูในส่วนของตารางคะแนนตอนนี้ครับ ตารางคะแนนตอนนี้ปารีสแซงต์แชร์แมงเป็นจ่าฝูงของ ลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับแข่งมาแล้ว12 นัดครับชนะ 10 เสมอ 2 และยังไม่แพ้ใครเลยครับได้32 ประตูเสีย 5 ประตูครับ ส่วนเกมเหย้าของปารีสแซงต์แชร์แมงครับชนะ 4 เสมอ 1 ครับและยังไม่แพ้ใครเลยครับได้ 10 ประตูเสีย 4 ประตูนะครับ ส่วนทรัวครับผู้มาเยือนครับ อยู่อันดับ 11 ของตารางนะครับ แข่งมาแล้ว12 นัดครับชนะ 3 เสมอ 4 และแพ้ 5 ครับได้ 21 ประตูเสีย 24 ประตูครับมีอยู่ 13 แต้มนะครับ เกมเยือนของทรัวครับก็ ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะครับแข่งมาแล้ว 6 นัดครับเก็บชัยได้ 2 ไม่เสมอใครเลยและแพ้ 4 นัดครับได้ 12 ประตูเสีย 14 ประตูครับ มาดูผลงานการพบกันครับในทุกรายการครับ10 นัดหลังสุดครับ ปารีสครับเก็บชัยเหนือทรัวได้ 9 นัดครับเสมอ 1 และทรัวครับยังไม่เคย เอาชนะปารีสได้เลยครับใน 10 นัดหลังสุดนะครับ นัดล่าสุดทำได้เพียงแค่เสมอครับเสมอในรังของปารีสแซงต์แชร์แมงครับด้วยสกอร์2-2 นะครับ อัตราชนะ 10 นัดหลังสุดของปารีสแซงต์แชร์แมงที่พบกับทรัวอยู่ที่ 90% ครับชนะราคา 50% และอัตราเกมสูงที่ 50% นะครับ มาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของทั้งคู่ครับเริ่มกันที่ เจ้าถิ่นทีมเหย้าอย่างปารีสแซงต์แชร์แมงครับ10 นัดหลังสุดของเขาชนะ 7 เสมอ 3 และยังไม่แพ้ใครเลยนะครับนัดล่าสุดในศึก UCL ครับ ถล่มมัคคาบี้ไฮฟาไปถึง7-2 เลยทีเดียวนะครับดังนั้นยิงโหดจริงๆครับ อัตราชนะที่ 70% ครับชนะราคา 20% และอัตราเกมสูงอยู่ที่ 20% นะครับ ส่วนทรัวผู้มาเยือนครับ10 นัดหลังสุดของพวกเขาชนะ 3 เสมอ 4 และแพ้ 3 ครับ นัดล่าสุดครับทำได้เพียงแค่เสมอกับลอริยองครับในศึกลีกเอิงฝรั่งเศสนี่แหละครับด้วยสกอร์2-2 นะครับ อัตราชนะอยู่ที่ 30% ชนะราคา 40% และอัตราเกมสูงอยู่ที่ 70% ครับ เปรียบเทียบผลบอล10 นัดล่าสุดของทั้งคู่ครับปารีสแซงต์แชร์แมงได้ 20 เสีย 6 ผลต่างประตู 14 ลูกครับส่วนทรัวครับ ได้ 19 เสีย 18 ผลต่างประตู 1 ลูกครับ มาดูในส่วนของแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังครับราคาเปิดมาวันนี้เปิดมาที่2ลูกครบ2ลูกครึ่งครับปารีสแซงต์แชร์แมง กินราคา 3 นัดเสีย 2 นัดจาก 5 นัดหลังสุดครับส่วนทรัวครับ ราคานี้เปิดมาแค่ 4 นัดเท่านั้นนะครับก็กินราคาไป 2 นัดแล้วก็เสีย 2 นัดครับ สูงต่ำคู่นี้เปิดมาที่3ลูกครึ่งครับปารีสแซงต์แชร์แมงสูง 1 นัดต่ำ4 นัดครับส่วนทรัว ราคานี้เปิดมาแค่ 1 นัดเท่านั้นนะครับก็สูงไปนะครับ มาดูในส่วนของรายชื่อตัวผู้เล่นวันนี้ครับ วันนี้เซโจ รามอสน่าจะยังไม่ได้ลงสนามนะครับส่วน3ประสานแนวรุกก็ยังอยู่กันเหมือนเดิมครับเนย์มาร์เมสซี่และเอ็มบัปเป้ครับสำหรับปารีสแซงต์แชร์แมงครับ ส่วนทรัวครับวันนี้ก็น่าจะมาเปิดเกมแรกกับปารีสแซงต์แชร์แมงอย่างแน่นอนครับ ก็แดนน่าก็มีมาร์กอสโลเปสครับมีมาม่าแซมบาบัตเต้นะครับ ในส่วนของทรรศนะคู่นี้ครับเฮงมองว่าปารีสแซงต์แชร์แมง นัดล่าสุดเล่นในรังก็ถล่มมัคคาบี้ไฮฟาไปถึง7-2 นัดนี้ก็ไม่น่าจะยากนะครับเจอกับทัวร์ที่เกมนอกบ้านก็ ยังเอาแน่เอานอนไม่ได้ครับ ก็ยังเชื่อมั่นใน3ประสานแนวรุกของปารีสแซงต์แชร์แมงครับจะเก็บชัย เหนือทรัวไปได้อย่างสบายๆครับ3ประตูน่าจะยิงถึงครับมองไปที่ปารีสแซงต์แชร์แมงครับ สรุปทรรศนะของเฮงบอลเต็งวันนี้นะครับประจำวันเสาร์ที่ 29 ตุลาคมครับ5คู่จาก 5 ลีกดังครับวันนี้คู่แรกในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเลสเตอร์ซิตี้พบกับแมนซิตี้ครับ เฮงมองว่าแมนซิตี้ยิงประตูขาดแน่นอนครับถล่มเลสเตอร์ซิตี้ไปได้อย่างสบายๆครับ มองไปที่แมนซิตี้ครับถัดมาในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันครับคู่ระหว่างบาเยิร์นมิวนิคพบกับไมนซ์05ครับคู่นี้เฮงมองต่างครับเฮงมองไปที่ไมนซ์05น่าจะแพ้บาเยิร์นมิวนิคไม่เกิน2ประตูครับเพราะว่าบาเยิร์นมิวนิคน่าจะเหนื่อยครับ UCL ครับล่าสุดไปเยือน บาร์เซโลนาถึงสเปนครับนัดนี้กลับมาเล่นในรังในบุนเดสลีกาเยอรมันก็ น่าจะ rotation ตัวนักเตะอยู่พอสมควรครับน่าจะทำได้เพียงแค่เฉือนเอาชนะไมนซ์05ครับ ก็มองไปที่ไมนซ์05ครับ ถัดมาในศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีครับ นาโปลีพบกับซัสเซโลครับ นาโปลีตอนนี้ฟอร์มร้อนแรงจริงๆครับก็น่าจะชนะซัสเซโลไปได้อย่างไม่ยากครับมองไปที่นาโปลีครับ คู่ที่4ในศึกลาลิกาสเปนครับตัวนี้เป็นตัว VIP ครับก็สามารถมาคุยกันต่อได้ที่ไลน์นะครับ คู่สุดท้ายครับลีกเอิงฝรั่งเศสครับคู่ระหว่างปารีสแซงต์แชร์แมงพบกับทรัวครับเห็นมองว่าปารีสแซงต์แชร์แมง ยิงได้แน่นอนครับเล่นในรังเหมือนเดิมด้วยก็ไม่น่ายากครับมองไปที่ปารีสครับ ในส่วนของทรรศนะวันนี้ครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับอยากได้คู่อื่นๆใดๆเพิ่มเติมก็สามารถมาคุยกันต่อได้ในไลน์ครับ มีสเต็ปมีบอลสดให้ตลอดนะครับในกลุ่มครับก็สามารถแอดไลน์มาสอบถามกันได้ครับในส่วนของวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับขอให้คุณผู้ชมคุณฟัง นักลงทุนทุกท่านโชคดีครับเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้เฮงๆรวยๆทุกท่านสวัสดีครับ